เอาลองเลยครับผม โอ้ออกไงอยู่ออกไงอยู่
เจ้าปั่นผมน้ำเด้อ อ่าเกิน
เออแรง
<laughs>
ได้ย้อนที่ตัวเนี่ย
ครับ
อ่าผมเอา
โอเคออกแล้วครับผม
โอ
เอาถอดออกมาเบิ่งกัน้นะมันเป็นยังไง
โอ้ดีว่ะ แม่ง
โอ้เสี้ยนเสี้ยนห่างเสี้ยนข้อหน้า
ยังอ่ะ แม่
ได้เลยครับลูก ได้ต้องไปโดด
อ๋อพิสูจน์พิสูจน์
เอาออกมาพิสูจน์หลักฐานดูซิว่าเป็นอย่างไร จะได้เปลี่ยนซีลข้อหน้าแล้ว
เป็นแค่นี้มันขายอยู่ ยังให้เป็นนัก
โอ้คือว่ามีหลิมวะ
ครับ
แต่ยังว่าเขาคุยกับช่างอันไงว่าไง
บ่
ภาวนาบ่มีริมเนี่ย
บ่มันว่ามีร่องริมเด้อ
บ่บ่มีร่องริมเลยบ่
ฮะ
บ่มันแสดงว่ามันเอาใส่ตัวนี้ยืดออกไม่งั้นแตก
แตก
เออแตกความ
อันนี้ได้ตัวนี้มาเปลี่ยน
โอ้ยหลิมอยู่ปลายโพน นี่ตัวนี้มันหลวมมันค้อนออกมาต้องเปลี่ยนมูเล่ไหม มูเล่มีอยู่
อืม ครับ
ผมเบิ่งมือเช้าอยู่เครื่องนั่นมีอยู่สองอันอยู่นี่ไปบอก
ได้เอามานำบ่นี่
บ่อนี้ไม่ได้ถอด
บ่ทันได้ถอดมา
ครับเนี่ย บอกว่านะบ่ให้เป็นไหนเป็นนอกมันโอเคอยู่
ครับ
แม่แตกก็นี่ นี่ติดมันอยู่นี่ นี่มันค้อนมันค้อน นี่หน่อยอยู่นี่ พูดดีไป
เอาไหนตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่ เอาให้เป็นน่าจะเป็น
ต่อครับผม อะไรมาแล้ว ใส่เส้นข้อหน้าก่อนดีป่ะนี่
ไปก่อน
ดาราพวก
เอาพูดแล้ว
เรื่องค่าตัวดิ
เลี้ยวเลย ที่ใจเงินมันมาหาลงเฟซ ด่าเมียเห็นไหม
พระเอกพระเอกค่าตัวแพง
ผิดกับเมียก็ลงเฟซโอ้ยใหญ่คนรู้
อยากแต่คนบ่ฮู้ดิ
เออใหญ่คนบ่รู้รู้ทั่วโลกเลยเนี่ย ลงเฟซลงอย่างนั้น
ยาเมียเราได้เงินพร้อมนี่อาเฮ็ด
ไอ้ ไอ้ว่าเงือแต่ผิดกันลงเฟซเห็นไหม
ญาตินะคนหูจัก
เออคนอื่นเขาอยากจะคนคนรู้ไอ้พี่ลงไหน
เป็นไปได้
เออ
ว่าตายแล้ว
นอนเล่นน้ำไม้หันละ พวกเจ็บเรื่อง
ตอนแกจะเกลือเลย
ใส่ซีลเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราสิใส่ซีล
ครับ บอก มันห้องเออว่าคือดีกว่า โอ้วันควบกัน
เอ้ยไปเบิ่งความร่มแม่
ยึดวะ เนี่ย ยึดป่ะ
ไปเบิ่งว่าลมมันเต็มบ้านนะ
เก๋มันขึ้นอยู่บ่ อืมก็เว่าตัวๆเนาะ เก๋มันลงไปได้แหละครับ เนี่ย
เอาลอกซุปใส่ครับปั๊มลมเพื่อตัว เตรียมโมเล่ ได้โมเล่มาใหม่ ของใหม่แกะกล่อง
เก๋มันลงตัว
เอา
เอาละเอาละ
ครับจับ
ดับดับลมพอแล้วดับ
โอ้
ดับ
ตาย
เออ
โอ้ ผมอยู่นี่
<laughs> ตอนนี้
เมื่อผมเปลี่ยน
ใส่โมเล่เข้าไปแล้วครับ
ไว้ตา
นี่จะพอพอว่า
ฮะ
แค่ออกมาคลายออกมาแล้วดึงปากกระดานออกมา
ไป
ข้อเผาข้อเผา ปั้มมันนะ นี่ ของทางแม่นก็ ดันปากร้านออกมาเอาตัวนี้เข้าไปไหม ปิ้นแต่ไอ้นั่นแต่ บี รวมแล้วมันพวกนี้แล้วกันนะ ตัวนี้ใส่เข้าไปเอาตัวบีมา
อ่าตอนนี้เอาเพลาโมเล่สวมเข้าไปในเพลาแล้วนะครับรอ ขันน็อต
คลายตัวมันออกไป เอาตัว ตัวบีเข้าไป ว่าไอ้ติ้นออกไปติ้นออกมาไป ออกกันปากร้านออกมาออกถอยออกมาเลย
แน่นกว่าหมู่บ้านที่ดอกหมู่บ้านจับมันหลวงแคกแคกอยู่
อืม นี่แห้งน้ำไม่ถึง ดันมาพี่แม่ตกดันเนาะ
ขันน็อตเข้าไปแล้วครับผมเรียบร้อยตอนนี้
น็อตยังออกตัวน่ะเอาน็อตออกมาก่อนแล้วก็คือตัวเนี่ย น็อตหลุดไป น็อต
ไม่ใช่อยากให้ป่ะเนี่ย นี่มันไม่มี ไม่ได้ปะ เปิดเปิดไปเนี่ยใกล้ๆเนี่ย ไปไปที่ไปซะ ไม่ต้องยากไปหรอก